มาแล้วครับ เวก้าซีรีส์ห้าร้อย คลิปนี้จะพามาดูที่เทครับ กับทีมงานซับบุไร อ๋อ ไอสอบถามคุณตาก็ เอ่อ จะเทปั้นเป็นอ่าคูสาครับ ยังไงเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ รถรถไถก็จะเป็นฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์นะครับ นี่ครับโดยตะพง เลยเลยเลย ยาวมาอีกก็ได้ แรงจัดครับรถไถ ฟอร์ด ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วครับ บาท <laughs> ถามว่า เททำยังไงครับทำให้เป็นสระเป็นคูสระยังไงครับก็เนี่ยครับเทอ้อม เทอ้อมเลยครับ เทอ้อมมาอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนลาดยาง ตรงนี้ก็จะทำที่จอดรถนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับเดินเป็นทุ่งนา แล้วก็ตัดใบข้าวออกหมดแล้วครับ แล้วก็ให้รถหกล้อ เทดินอ้อมเลยครับ ทำเป็นอ่าคูสระ เห็นตาบอกว่าจะเอาไว้เลี้ยงกบนะครับ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเนี่ยครับไม่ต้องขุด คือไม่ต้องการให้สระมันลึกครับ ครับ
น่าทายอยู่กับหมอฮะ
ฮะ
ถามหมอมาเบิกเบิกจะได้มา
<laughs> มาแล้วครับ โรบอคอป อ่าพิติจ้าตราจ้ะ
này
โอ้จ่าของกระนง
cái thom trang làm thom
โรบอคอปครับ มาแล้ว <coughs> อย่าเลยอย่าเลย อันนี้ผู้หญิงขับนะครับคันนี้ ลูกเท่าแก่ครับ โอ้ รีบไปไหนรถกระบะนี่ไม่เห็นรถไถเขาถอยอยู่บ่ เออ เอา เป็นยังไง มองแล้วลื่น ให้สองเลย ให้ให้ไปสองเลย <laughs> ครับ ทวงครับทำไมให้ใบเดียว นี่ครับ เลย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  ลงลงลง อ่ะต่อไปครับ ฟอร์ด หน้าที่ของฟอร์ดแล้วทีนี้ดัน อันนี้ก็ขึ้นตัดหน้าเฉยๆนะครับ ปาดหน้าเฉยๆ นี่เลย
นี่จะเอาเสมอนี่นะอันนี้
อันนี้น่าจะเถ้าแก่ขับหรือเปล่าครับคันนี้ <coughs> ยาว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  โอ้ ถือว่าระดับฝีมือครับเถ้าแก่ ดับเถ้าแก่ถอยครับโอ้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  โอ้ถลายครับ เกือบ เกือบ <laughs> มีเป๋ครับมีเป๋ มีเป๋เล็กน้อย ชมเถ้าแก่ซะดิบดีเลยครับ อะดำลงก่อน ค่าดำอยู่ มันติดดำอยู่ครับดำมันไม่ลง น่าจะเอาลงนั่นแหละแต่ดำมันไม่ลงให้ครับ อ่า น่าจะไม่ไหวครับ <coughs> แต่ต้องให้รถไถดึง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ลงแล้ว ดำมันฆ่าตัวนี่ <laughs> บ่ลงให้ ดำมันติดครับ อ่ะ ฝั่งนี้ก็เทครับ เพิ่นรีถอยดึงเอาเด้นี่ เดี๋ยวให้ตาตาดึงให้ครับ <laughs> เที่ยวแรกก็เกมเลย นี่ครับฝีมือเถ้าแก่ครับ เดี๋ยวเราต้องหลบหลบก่อนนะ เราต้องมายืนมุมนี้ครับกันโซ่ขาด อันตรายนะครับนี่ ถ้าเห็นเขาดึงอย่างนี้อย่าไปใกล้เลยนะครับโซ่ขาดฟาด คอขาดเลยนะครับ เลยตาเลย เลย เลยเลยเลย เอา รถดูดซ่วมรถดูดซ่วม มามามา ขึ้นได้ที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ